สวัสดี ให้ฉันแสดงวิธีการเปิดบัญชีทดลองกับตลาด TIO มาเริ่มกันเลย ขั้นตอนที่ 1 เข้าสู่ระบบบัญชีตลาด TIO ของคุณ ขั้นตอนที่ 2 คลิกที่เปิดบัญชีทดลอง ขั้นตอนที่ 3 กำหนดค่าบัญชีซื้อขายทดลองของคุณ สร้างบัญชีทดลองของคุณสำเร็จแล้ว ขั้นตอนที่ 4 คุณจะได้รับอีเมลพร้อมข้อมูลประจำตัวของคุณและลิงก์สำหรับดาวน์โหลดแพลตฟอร์ม คลิกที่ลิงก์เพื่อดาวน์โหลดแพลตฟอร์ม ขั้นตอนที่ 5 เลือกแพลตฟอร์มสำหรับอุปกรณ์ของคุณและติดตั้ง เปิดแพลตฟอร์มและเข้าสู่ระบบโดยป้อนข้อมูลประจำตัวของคุณ นั่นสินะ คุณได้เปิดบัญชีทดลองแล้วและสามารถเริ่มการซื้อขายได้ โชคดี